สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันอีกแล้วนะกับคอนเทนต์นี้เรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทุกเหลี่ยมมุมทุกประเด็นเอามาฝากกันแบบนี้กับ Red Devil นั่นเองนะจ๊ะก็อย่าลืมเห็นหน้าเห็นตาจะได้แบบนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเหมือนเดิมเนาะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะแล้วก็อีกหลากหลายช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok ไลน์ แอดก็ชื่อเดียวกัน แอท Jdumofficial แอดมาสั่งซื้อยืดเจ๊ดำได้สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะเอ้าวันนี้เป็นเรื่องราวของเฟรงกี้เดยองโอ้โหกองกลางวัยอวัยวะเพศ เบญจเพสนะยี่สิบห้าปีกับบาร์เซโลนาและทีมชาติฮอลแลนด์ซึ่งคาราคาตุงคาราคาซังกับแมนยูไนเต็ดมาเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงบ้าแล้วสี่สิบแปดชั่วโมงจะครบสามเดือนแล้วกูว่านะนานมากกับมหากาพย์การย้ายทีมครั้งนี้หลายคนบอกน่าเบื่อเหลือเกินเจ๊โอ้จะอยู่จะมาจะไปจะอะไรวุ่นวายไปหมดทำให้แมนยูไนเต็ดเองก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนไปติดต่อดีลอื่นได้เพราะยูไนเต็ดแม่งเก่งติดต่อได้ทีละดีลเออบอร์ดบริหารใหญ่โตนะเงินก็เยอะทีมก็ดังแต่ติดต่อใครได้ครั้งละคนจะบ้าหรือไงเออมันก็ต้องมีแผนสำรองกันบ้างถูกไหมแต่ล่าสุดเล็งไปที่อาเดรียงราบิโอก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นนะซึ่งจะได้มองว่าดีลของอาเดรียงราบิโอเนี่ยแม่งไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่มันจะเป็นการเพิ่มปัญหาให้แมนยูเต็ดอันนี้ฟังเจ๊ดำไว้เลยนะพูดไว้แบบนี้รอดูว่าจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วกันนะเอากลับมาที่เรื่องของเฟรงกี้เดยองมันเป็นแบบนี้อธิบายคร่าวๆก่อนก็แล้วกันเผื่อหลายคนไม่เข้าใจเจ๊ดำก็พยายามติดตามทั้งสื่อสเปนนะสื่ออังกฤษรวมไปถึงเรื่องราวการย้ายทีมการปรับสัญญาโครงสร้างการจ่ายค่าเหนื่อยการติดหนี้อุ้ยไม่ใช่ติดหนี้การมีปัญหาเรื่องการเงินอุ้ยการไม่มีปัญหาเรื่องการเงินของบาร์เซโลเน่เขาว่ากันไปวันนี้สรุปรวบตึงจะได้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะเริ่มต้นแบบนี้เฟรงกี้เดยองเนี่ยนะมีการแก้ไขสัญญากับบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคของโคเซปมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรคนก่อนซึ่งล่าสุดก็แยกย้ายกับบาร์ซ่าไปแล้วก็ถูกสอบสวนจะติดโค้งติดคุกว่ากันไปนะเป็นงานของโจนลาปอต้าที่เข้ามาล้างท่อใหม่หมดเลยของบาร์ซ่าแล้วก็เจอปัญหาการเงินมากมายนั่นทำให้ต้องพยายามเคลียร์แต่อย่างที่รู้กันเรื่องของโควิดมันก็ไม่ง่ายกับการเคลียร์เรื่องของเศรษฐกิจทีมอะไรแบบนี้ถูกไหมก็ขายลิขสิทธิ์ออกไปอ่าล่วงหน้าไปยี่สิบห้าปี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกบวกบวกเข้าไปที่เขาแซวกันว่าเป็นคันโยงคันโยกว่าไปแล้วกันนะหลังจากนั้นก็ขายลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ merchandise หรือว่าสินค้าทุกอย่างที่เกี่ยวกับบาร์เซโลนาเพิ่มไปอีกและกำลังจะขายไอ้ส่วนนี้เพิ่มอีกเป็นสี่ครั้งแล้วที่โจนลาปอต้าต้องแก้ไขปัญหาทางการเงินของบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนานั่นเองนะจ๊ะทำให้พวกเขาจะได้รับเงินเข้ามาประมาณเจ็ดร้อยล้านยูโรนั่นจะทำให้บาร์เซโลนาดูดีขึ้นในเรื่องของการเงินนั่นเองแต่ประเด็นตอนนี้คือยังไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะใหม่ได้ครบเพราะเพดานค่าเหนื่อยสูงเหลือเกินเล่าแบบนี้ก่อนหน้า ที่เลโอเนลเมสซี่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาเนี่ยนะเมสซี่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของบาร์ซ่าก็เป็นเงินเขาบอกว่าสัปดาห์หนึ่งประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านปอนด์นะต่อสัปดาห์นะปัจจุบันคนที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดก็คืออีเฟรงกี้นี่แหละจะนำไปหาข้อมูลมาจากทั้งมาก้าเองอาร์สเองหรือแม้แต่สื่อดังอย่าง อี เอส พี เอ็น และหลายสื่อลงพร้อมกันเลยเหมือนกันว่ารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เยอะมากนะกับเศรษฐกิจในยุคโควิดนั่นทำให้ลาปอต้าเองก็ไปคุยดูซิสัญญามาเป็นยังไงและไปเจอว่าการต่อสัญญาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ในเดือนตุลาคมมันมีเงื่อนงำอยู่อาจจะพาให้สัญญาฉบับนี้เป็นโมครับ <laughs> เป็นโมฆะได้เออก็ถึงขั้นจะฟ้องร้องกันแต่ฟังแบบนี้ไม่ได้ฟ้องตัวเฟรงกี้นะแต่จะฟ้องบรรดาทีมงานของมาโตเมลที่ทำให้สัญญานี้มันเกิดขึ้นแต่มันจะกระทบชิ่งอะไรอีกรู้ไหมถ้าฟ้องตัวนี้ปั๊บแปลว่าลาลิก้ารู้เห็นเป็นใจเพราะทุกๆการลงทะเบียนของนักเตะในลาลิก้าสเปนจะต้องผ่านการอนุมัติจากลาลิก้าทีเนี้ยกระทบชิ่งกันไม่รู้กี่ชิ่งต่อกี่ชิ่งก็เดี๋ยวว่ากันไปนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆตรงนี้และเพิ่มเติมตัวเฟรงกี้เองก็ไม่ได้อยากย้ายมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดเขาให้สัมภาษณ์ สามถึง ห้า ครั้งที่นำอ่านบทสัมภาษณ์มาตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวพูดเสมอว่าบาร์เซโลนาคือบ้านของเขาคือทีมที่เขาใฝ่ฝันมาโดยตลอดและปัจจุบันเขาลงเล่นกับทีมที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้วและอยากจะเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งไม่ตรงกับเงื่อนไขของแมนยูไนเต็ดยูไนเต็ดแม่งไปยูโรป้าพวกแกก็รู้อยู่ถูกไหมเพราะนั้นเงื่อนไขนี้ตกไปแล้วหนึ่ง สองคือแม้จะมีเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยคุมทีมอยู่ก็ตามเนี่ยนะแต่เฟรงกี้เองก็มองว่าเขาเนี่ยเหมาะกับบาร์เซโลนามากกว่าเพราะลงหลักปักฐานมาสามปีแล้วแล้วก็มั่นใจว่าอยู่ที่นี่มัน work สำหรับเขาเพียงแต่ว่านั่นแหละอย่างที่เราทราบกันพอมีปัญหาเรื่องการปรับโครงสร้างเงินเดือนค่านงค่าเหนื่อยเฟรงกี้เองก็มองว่าไม่ยุติธรรมต่อตัวเขาเช่นเดียวกับเอเย่นอย่างอาลีเดอร์ซุนซึ่งข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้เพิ่งพบกับบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาเพิ่งจะมาคุยกันเรื่องนี้มึงปล่อยให้คาราคาตุงมาตั้งนานเพิ่งจะมาเจอกันคุยกันหาทางออกร่วมกันนั่นเองตอนนี้มีหนึ่งตัวแปรสำคัญในดีลนี้นั่นก็คือฐานอากาศขาดรักอย่างเชลซีไว้พวกแกเพราะอะไรรู้ไหมเชลซีเองต้องการกองกลางที่จะเข้ามายืนระยะให้กับทีมได้เพราะปัจจุบันสามตัวหลักเนี่ยนะมาโตโควาซิชก็เจ็บบ่อยถูกไหมเอ็นโกโลกองเต้ก็ทะลุสามสิบขวบไปแล้วก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะอีกหนึ่งคนจอร์จินโญ่ก็ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงทำให้แฟนเชลซีเองก็เป็นกังวลกับแดนกลางไอ้ครั้นจะใช้รูเบนลอฟตัสชีนี่ก็ส่ายหน้ากันแล้วส่ายหน้ากันอีกนะส่วนเมสันเมาท์ก็เป็นกองกลางตัวรุกซะเยอะนั่นเองนะอ่าเนี่ยก็คือเรื่องของเชลซีที่เขาสนใจในตัวเฟรงกี้เดยองและค่าตัวของเฟรงกี้เนี่ยเขาว่ากันว่าอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าล้านยูโรรวมหลงจ้งเบ็ดเสร็จ add-on บ้าบอคอแตกอะไรก็แล้วแต่จะจบที่เลขนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็น fact เป็นเรื่องจริงอันหนึ่งคือแมนยูไนเต็ดตกลงกับบาร์เซโลนาได้เรียบร้อยกับเรื่องค่าตัวยูไนเต็ดบอกกูจ่ายได้เงินแค่นี้ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกับเชลซีก็พร้อมจ่ายที่ค่าตัวนี้เช่นเดียวกันแต่เชลซีเหนือกว่ายูไนเต็ดตรงที่ว่าพวกเขาได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนั่นทำให้ตอนนี้ดูแล้วมุมมองทิศทางเชลซีดูภาษีดีกว่าแมนยูไนเต็ดด้วยซ้ำในมุมของเฟรงกี้ที่เขาต้องการนะนะ ส่วนบาร์เซโลนาเองเนี่ยก็ออกมาให้ข่าวว่าเฟรงกี้ยังคงเป็นนักเตะของพวกเขาไม่ได้อยากขายไปมีทีมติดต่อมาไม่งั้นขายไปนานแล้วพวกเขายื้อเวลาเพราะหวังว่าจะเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินได้และจะใช้เฟรงกี้เป็นนักเตะตัวหลักต่อไปอันนี้คือมุมหนึ่งส่วนอีกมุมหนึ่งเฟรงกี้คือทรัพย์สินของบาร์เซโลนาที่ทำเงินได้มากที่สุดในปัจจุบันถ้าบาร์เซโลนาต้องการเงินเนี่ยเฟรงกี้เนี่ยทำให้ได้แน่นอนเลยแปดสิบล้านยูโรเป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นก็เลยยังยื้อกันไปยื้อกันมาไอ้นั่นก็ไม่ย้ายไอ้นี่ก็ไม่ขายไอ้ทีมจะซื้อก็ไม่มีเงื่อนไขไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่เฟรงกี้จะย้ายนั่นทำให้มันคาราคาซังมาถึงสามเดือนแบบนี้หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจก่อนหน้านี้หรือเข้าใจแล้วแต่ก็ฟังข่าวเยอะจนเบื่อนะเจ๊ดำสรุปตรงนี้ให้อีกครั้งหนึ่งมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นสามทางตรงนี้นะดูเงื่อนไขตรงนี้นะทางแรกคืออยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปสำหรับเฟรงกี้ก็ต้องปรับลดค่าเหนื่อยแน่นอนเพราะ สี่แสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์มันสูงเกินไปกับเพดานเงินเดือนของบาร์ซ่าในยุคปัจจุบันนะหนึ่งคือปรับลดค่าเหนื่อยและอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปนะสองย้ายทีมหนึ่งทีมนั่นคือแมนยูไนเต็ดที่เทียวไลเทียวคืออยู่ตลอดแต่จะไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะอันนี้ผิดเงื่อนไขแต่สิ่งสำคัญคือจะได้ร่วมงานกับเอริกเทนฮากอดีตกุนซือแจ็คที่ร่วมงานกันมาเมื่อตอนอยู่กับแจ็คอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะสามคือย้ายไปอยู่กับเชลซีแบบที่ครบทุกอย่างได้อยู่ในลอนดอนเมืองหลวงแสงสีครบเชลซีเป็นทีมใหญ่ได้ลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแถมเจ้าตัวจะเป็นนักเตะคนสำคัญของเชลซีในยุคของโทมัสทูเคิลด้วยมีสามทางเท่านั้นณตอนนี้ยังไม่มีทางอื่นให้เฟรงกี้เลือกเพราะฉะนั้นต้องดูว่าเขาจะเลือกไงเอาง่ายๆนะบาร์เซโลนาเนี่ยนะเหมือนแฟนคนปัจจุบันซึ่งละหองละแหงทะเลาะกันมาแบบจะยังไงเธอรักฉันไหมทำไมเธอต้องทำกับฉันอย่างนี้ปรับลดเงินฉันอย่างไรว่ากันไปนี่ยังยื้อคาราคาตุงกันอยู่นะเชลซีเนี่ยเปรียบเสมือนมหาเศรษฐีที่เข้ามาจีบและมีใจให้กับเฟรงกี้พร้อมเปย์พร้อมทุกอย่างเงื่อนไขหล่อรวย หอมนั่นเองนะจ๊ะก็ตามนี้นะนี่คือเชลซีนะส่วนแมนยูไนเต็ดคือผู้ชายที่แสนดีที่รอคอยเฟรงกี้มาเป็นเวลานานมากไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีแล้วที่รอคอยเฟรงกี้มาแล้วก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อเฟรงกี้แต่บ้านก็เช่าอยู่รถก็ขับอีโคคาร์ไม่ได้ขับซุปเปอร์คาร์เหมือนใครเขาก็เลยทำให้เฟรงกี้เนี่ยชายตามามองบ้างแล้วก็หันกลับไปมีข้อดีอย่างคือพ่อแม่ของแมนยูไนเต็ดก็คือเอริกเทนฮากเคยมีบุญคุณกับเฟรงกี้อ่าวันนั้นเนี่ยมันมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เล่าให้ฟังเป็นละครแบบนี้ก็เราจะได้นึกภาพตามได้นะเพราะฉะนั้นเจ๊ดำบอกแบบนี้แล้วกันส่วนตัวนะเฟรงกี้จะอยู่บาร์เซโลนาต่อไม่มีปัญหาไม่ได้เกี่ยวกับเจ๊แต่ถ้าจะย้ายทีมต่อให้ไปเชลซีอ่ะก็โชคดีของคุณนะตามเงื่อนไขคุณแต่ถ้าคุณมาแมนยูไนเต็ดแล้วเป็นแบบนี้สิ่งที่คุณจะเจอนั่นคือแมนยูไนเต็ดจะ support คุณเต็มที่แฟนๆจะรักคุณแน่นอนแต่เขาจะคาใจเล็กๆว่าทำไมถึงเลือกเขาเป็นตัวเลือกสุดท้ายปล่อยให้ระยะเวลามันเนิ่นนานมาขนาดนี้และทำให้มันคาราคาซังถึงทุกวันนี้นั่นเองก็ต้องรอดูนะเพราะคนรักเก่าอย่างเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่แม่งก็ นะอืมตามนั้นอะอย่างที่เรารู้ๆกันนะไม่ต้องพูดเยอะแล้วพูดไปเยอะแล้วก็ต้องรอดูแล้วกันเฟรงกี้จะตัดสินใจไงส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าจะอยู่ก็อยู่จะมาก็มาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรใดๆกับเขาแล้วเพราะว่าทีมที่เชียร์คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เชียร์เฟรงกี้เดยองยูไนเต็ดและไม่ได้คิดจะมีปัญหากับบาร์เซโลนาเพียงแค่ว่าคุณไปเคลียร์ปัญหาคุณให้เรียบร้อยยูไนเต็ดรออยู่อย่างอดทนและจดจ่อเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนหนึ่งมาอย่างเนิ่นนานแต่เขาก็ไม่ชายตามมามองสักทีมึงอดทนอยู่นั่นนะนะอ่ะประมาณนี้พวกแกคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกับเจ๊ดำได้เดี๋ยวเจ๊ดำเข้าไปอ่านกันแล้วกันนะกับคอนเทนต์ทุกอย่างทุกเหลี่ยมมุมทุกประเด็นทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยก็แล้วกันนะกับแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองนะอย่าหอยหลอดนะเอาเหมือนเดิมนะมีความสุขกับทุกคอนเทนต์ของเจ๊ดำก็ขอบพระคุณที่ติดตามมันด้วยกันแล้วกันแล้วก็อย่าลืมนะดูแลตัวเองดีๆกันแล้วกันยิ้มไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับ Red Devil วันไหนยังไงไม่รู้แหละแต่จะพยายามมาให้ได้สัปดาห์ละสามครั้งก็แล้วกันนะจ๊ะอย่าหลอดทุกคนนะส่วนวันนี้ ไปเว้ย